เอ้ยเอ้ย โอ้โหเดี๋ยวท่านผู้ชม เอ้าผมได้เฉยเลย เยี่ยมเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ยเอ้าโอ้โหมาอีกหนึ่งคิวครับ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาแล้วมาแล้วผมเห็นเหยื่อแล้ว โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โห โอ้ ท่านผู้ชมเขาจะหนีผมอ่ะ ไม่มีทางเลือกครับ ต้องยิงเขาทิ้งอย่างเดียวท่านผู้ชม เฮ้ยผมจะเล่นแต่มีดเพื่อนผมจะเล่นแต่มีดเองอย่าบังคับให้ผมต้องใช้ปืนกดเอ้าโอ้โหเวรกรรม อ้าวผมเจออีกแล้ว โอ้โห เรียบร้อยครับ อ้าวเฮ้ยใครยิงผมวะอ๋อข้างหลังยิงผมครับ ขอบใจเพื่อนที่เองเอ้ยเดี๋ยวขวามือผมยังมีอยู่ครับ เรียบร้อยไปหนึ่งทีไปดิ เดี๋ยวหลังผม โอ้โห โอ้โหผมโอ้โหผมว่าผมต้องเล่นปืนแล้วแหละท่านผู้ชม เจ็บใจว่ะ อ้าว โอเค <laughs> ขอบใจมากเพื่อนหลังผมมีครับ ให้ตายเถอะให้ตายเถอะเอ็งจะซ่าเกินไปแล้วนะ my friend โอ้โหเดินมาแล้วครับเดินมาแล้วครับ
Nope. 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 Nope.
เลื่อยผม เอ้ยนึกว่าเลื่อยพังแล้วซะอีก โอ้โหโดนไปหนึ่งทีโอ้โหอีกหนึ่งทีอีกหนึ่งทีเลยละกัน โกดังโกดังเหรอเพื่อน ไปอีกหนึ่งที เอาเรียบร้อย เอามาดิเพื่อนเอามาดิเพื่อน ก็มาดิเพื่อน ก็มาดิเพื่อน
Nice.
นี่เราเล่นมีดเราก็โหดได้แล้วใช่ไหมครับเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โห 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 โอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อย <laughs> ซ้ายมือผมมีครับท่านผู้ชม โอ้โหได้มาอีกหนึ่งคิวครับโดนใครยิงบ้างมะเนี่ยโอ้ยเชียว โอ้หลังก็ยิงผมอีก ให้ตายเถอะการที่เล่นแต่เลื่อยเนี่ยมันลำบากจริงๆครับ
Nope. Nope.
อ้าวเฮ้ย แล้วนี่เขาเป็นอะไรกับผมครับเนี่ยเขายิงผมอยู่คนเดียว เรียบร้อยได้มาหนึ่งคิวก่อนเลย นี่เองแค้นผมเหรอเพื่อน เฮ้ยต้องใช้ปืนแล้วครับจังหวะนี้เราต้องใช้ปืนแล้วครับ ฮู้ อ้าวเรียบร้อยโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย ตายไปดิเพื่อน ตายคู่ไปดิเพื่อน ก็มาดิครับ ผมเล่นแค่เลื่อยเขาก็ยังทำร้ายผมได้ลงคอ อ้าวไม่ตายว่ะท่านผู้ชม เฮ้ย ขอหัวหน่อยเร็ว โอ้โหเรียบร้อยครับ อ้าวเวรกรรมจบซะแล้ว เอาท่านผู้ชมเอ้ยท่านผู้ชม <laughs> เริ่มแรกก็โลกเลยเอ้ยผมจะบอกว่าอ้าว เฮ้ย What the มาทรมานตัวเองอีกรอบนึงครับ โอ้เอา เอาไปยิงกับคนนู้นเลยเพื่อนไปยิงกับคนนู้นเลยเพื่อน ใครชนะครับใครชนะ เอ้าคนนี้ชนะเหรอ
Nope.
โอ้ยเยียบเลย เอ้าได้เฉย โอ้โห เรียบร้อยไปเลย my friend ซ้ายมือผมมีครับ โอ้ย เรียบร้อย โอ้เกือบหลัง โอเค มีดมาแล้วครับ โอ้โหเวรกรรมโดนเข้าหัวเลย โอ้โหเดินมาแล้วครับเจอข้างหน้าอีกหนึ่งอัตรา วับเข้าให้ ฟับเข้าให้รู้เรื่องไปเลยเอาเจออีกหนึ่งอัตราครับโอ้โหทำไมผมโดนคนนู้นคนนี้ ผมโดนคนนู้นคนนี้ยิงบ่อยจังเลยวะเนี่ยฮะให้ผมได้เดินเล่นบ้างเถอะเพื่อนโกดังมีครับเมื่อกี้เสียงเท้ายังออกอยู่ อ้าวเรียบร้อยเลย เอายังไงเอายังไงอ้าวสวยครับ
Nope.
โอ้โหฟันไปหนึ่งที โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห
Nope. Nope.
ชุบปั๊บปั๊บ ปั๊บเรียบร้อยครับ โอ้โหงงไปดิเพื่อน แค่นี้เองก็คงจะงงกันแล้วสินะ
Nope. Nope.
เรียบร้อยงงไปดิเพื่อน โอ้โห2 คิวไปดิเพื่อนงงโกดังมีครับ แคบมีครับท่านผู้ชม อ้าวอ้าว อ้าวเรียบร้อยครับ
Nope.
โอ้โหของจริง โอ้โหเดินวิ่งเป็นไอ้นี่เลยเรา อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก อ้าวเวรกรรมผมมาตายกับคนนี้เฉย โอ้ โอ้โห โอ้โหจะเล่นมีดกับผมเหรอเพื่อน เออฮือ อ้าวเวรกรรมไม่รอดเรา มันช่างทรมานจริงๆท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค เฮ้ยหลังผม โอ้โหโดนไปแล้วหนึ่งทีโดนไปแล้วครับสองที เฮ้ย เออ เออเฮ้ยเรียบร้อยไปดี มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้โห โอ้โคตรมั่วเลยครับผมบอกได้แค่นี้ เหนื่อยเหลือเกินท่านผู้ชม รู้สึกอยากพักขึ้นมาแล้วสิ คอมครับ เฮ้ย เออฮือ เออ เขาไม่ตายกับผมในตอนแรก ได้ยังไงครับเนี่ยอ๋อเวรกรรม ขอแบบที่มันฟันแบบทีเดียวตายโอเคจบแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างครับผมกับการเอาเลื่อยไปฟันคนอื่น คือที่จริงแล้วเนี่ยผมก็ตั้งใจว่าจะลงโหมดมีดนะครับ แต่บางทีแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ความเร้าใจนั่นเองนะ ผมก็เลยเปลี่ยนจากโหมดมีดเนี่ยมาเป็นโหมด sniper แล้วก็ใช้แต่มีดแทนนั่นเองนะครับ แต่ในบางจังหวะเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนไปใช้ปืนนะ เพราะว่ามันจวนตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งเลื่อยอันนี้นะครับถ้าเกิดเราฟันโดนหัวศัตรูแบบเต็มๆเลยนะครับ เราจะฟันเขาเพียงแค่ทีเดียวเลยนั่นเองนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมเองก็ค่อนข้างที่จะชอบเอาแบบมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมีโอกาสนะครับผมจะเล่นมีดใน Call of Duty ให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับ คือผมบอกเลยว่าใน COD เนี่ยเล่นมีดมันมากๆนะครับ ท่านผู้ชมคิดยังไงกับคลิปนี้กันบ้างครับ คอมเมนต์บอกผมข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะ ผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับ เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ คลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันออกไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ